ไป เร็วเร็ว
บุรีรัมย์เนาะ คนเว้าออกครับ
ฮะ บ่
คนบุรีรัมย์มั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง บีบแตรทำไม
โดน มันโดนเอง
มันต้องตัดต้นไม้ออก คือบ่ให้คนมาตัด มันมาซ่อมมันก็ล่มคือเก่า มันต้องตัดออกก่อน เพิ่นกำลังต่อบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ อู้ สภาพข้อยแหม ตอนนี้กำลังแบบว่า
เกิดเหตุด่วน
เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายครับ เหตุด่วนเหตุร้ายนั่นก็คือ
พายุล้ม
ไฟไหม้ เบิ่ง ไฟ อั่น อั่น ต้นยูคาต้นหยัง
หม้อแปลงหม้อแปลง
แม่ผู้ใหญ่มาก่อนหมู่ อื้อ เอ้า ต้นยูคาต้นนี้พี่น้องเห็นบ่ มันลม มันเอนลงแล้วมันตีหม้อ มันตีหม้อ หม้อตัวนี้ หม้อตัวนี้ระเบิดตูมขึ้น ตูมขึ้นบัดนี้ไฟมันแตกลงก็ไหม้ กำลังมา เบิ่ง ปั๊มลงเนาะ บ่ซั้นมันตี มันบ่แม่นตัดแค่หม้องนี้เดะ หม้องใดที่มันแบบยาวยาวเออ
ทุกนี่เลยแมนมันจะไปคาดสายไฟขาดหมด
มันต้องตัด คือมันอั่น อันนี้แหมพี่น้อง มัน อั่น อิหยังเกาะ
โอ้ย
ต้นยูคานี่ล่ะมัน อั่น เพิ่นกำลัง อั่น ซ่อมอยู่นะครับ เส้นข้อยอันนี้หมดเลย ขี่ไปดู ไฟดับหมดเลย เออ
ลมมันพัดเรา
มันตีพี่น้อง การไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ใกล้นี้พี่น้อง การไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ใกล้นี่
แม่ผู้ใหญ่ก็โอ้โหพับพับนี่
<laughs>
มันลมไป
แม่ผู้ใหญ่เลาเป๊ะ
ถ้าสายไม่เป็นไร
ลมเบิ่งพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งว่าลมแรงบ่เอาเบิ่ง เบิ่งต้นยูคาเอา นี่เบิ่ง เบิ่งต้นยูคาเนี่ยเอา ให้หมู่เจ้าเบิ่งต้นยูคา เดี๋ยวข้อยพาขี่รถอ้อมบ้านก่อน อ้อมประเทศก่อน ตัดต้นยูคาออกแม่นครับ ตอนนี้ อั่น กำลัง อั่น ประสานงานไป อั่น ยัง
เทศบาล
อ่า เทศบาลแล้วก็ให้มาจัดการ กลับกลับ ขี่มาทำไม เก็บของเข้าร่มด่วนครับว่าซั้น
มาดูมาดูที่ที่เราจะเปิดฤดูกาลเนี่ย
อะไร
ที่ที่เขาสิเปิดฤดูกาล
อันนี้ที่พี่น้องเดะนี่
เดี๋ยวเราจะเปิดฤดูกาลตรงนี้แหละ
ที่ที่พี่น้อง สิมาเปิดฤดูกาลหม้องนี้ล่ะ แล้วก็เขาก็แจ้งตำรวจจับให้แล้วมา <laughs> แล้วก็บ่ได้แจ้ง ตอนนี้ในเมืองฝนตกหนักมาก อ่า เราปักตะไคร้แล้วนะครับ อั่น บ้านร้อยเอ็ดบ่เป็นหยัง เอ๊ย อั่น บ้านอ้นบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าจักรพันธ์ลำเพลินปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่มี ไม่มีอันนี้แน่นอนนะครับ
ป๊อก
สาวป๊อก ลูกสาว ไป
อะไรวะ
แม่ผู้ใหญ่ไปแล้วครับ
ครับ
<laughs> แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ป๊อกป๊อกป๊อก ลูก ลูกสาว
มันมันแลน
อ่า อิหยังเกาะแม่หยังเกาะ
ไม่แบม
แม่แบม ลูกสาวแม่แบม รายงานข่าวกับจักรพันธ์ลำเพลิน ลมแรงมากอีหลีครับ บอกเลยครับ แม่ใหญ่ฝนฮอดไปแม่ใหญ่ฝน แต่วันนี้ตกก่อนจะฟ้าว มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ ตัวสับสวิตช์นั้นมันจะไปเกาะ
บัดนี้เราสิบ่ได้ อั่น นอนอันนี้บ่
แมนฮ้อนด้วยบัดเนี่ย
ขับรถมองไม่เห็นทางเลยว่าซั้น ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ เพิ่นสิ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังวะ
มันสิดึงสายลง
บ่ ย้าน ไป น่ากลัว เพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นกำลังซ่อมพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอาณาจักรของซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะ อ่า เข้ามาแล้วกดไลก์กดแชร์พี่น้อง เออ วนไปเด้อ ผู้นั้นผู้นี้เห็น มาแล้วนะครับ มาแล้ว ชุดโกโกวา น็อกดาวน์มาแล้วครับ น็อกดาวน์มาแล้ว น็อกดาวน์มาแล้ว นี่ เอาพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ มื้ออื่น โอ้ มื้อนี้น่าจะแล้วแล้ว แล้วอยู่ดอก กำลังเก็บรายละเอียดอยู่พี่น้อง นี่คือน็อกดาวน์ บ้านน็อกดาวน์ของเรานะครับ บ้านน็อกดาวน์นี่เดี๋ยวสิบอกจุดประสงค์ก่อนว่า เอามาให้พี่น้องเฮ็ดหยัง เราเปิดได้บ่นี่
อย่า
อ๋อ
เลื่อน
อ๋อ เลื่อนได้เลย โอ๊ย อืม ครับ เพิ่นกำลังเก็บรายละเอียดอยู่พี่น้อง นี่ครับบ้านน็อกดาวน์ อืม เด้พี่น้อง ไฟ ปลั๊กไฟทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพนะครับ เดี๋ยวอั่น อันนี้เราซื้อแล้ว อิหยังก่อ โซฟาเราก็ซื้อแล้ว
เอาไว้รับรองเอาไว้รับรองเจ้าภาพ
<laughs> โซฟาเราก็ซื้อแล้ว เจอยังสายชาร์จค่ะว่าซั้น เจอแล้วค่ะ พจก.พี่บ่า ใส่ลืม
เจ้าขนาดจำบ่ได้ว่าบ่ได้เอาบ่ได้เอาให้ว่าซั่นตัวเองจำไม่ได้อีก
อั่น ผู้ลางคนว่า มี อั่น บ้านอยู่แล้วเป็นหยังคือเอาน็อกดาวน์มา เออ น็อกดาวน์เราเอามาเพื่อนะครับ เอามาเพื่อต้อนรับพี่น้อง แล้วก็เอามาไว้ถ้าเป็นหม้องเฮ็ดงาน สำนักงาน เอามาไว้เก็บชุดนะครับ อ่า เอามาเสียราวเก็บชุด ชุดศิลปินนะครับ ชุดศิลปิน ชุดเพชร ชุดหยัง บูธนำนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งขนาดชุดตัดมาแพงแพง แต่ว่าจักหมื่นก็มาห้อยแล้ว <laughs> ก็มาห้อยนำจั่งซี้เดะ เออ ชุดตัดมาแพงแพงเดะ นั่นล่ะพี่น้องก็เลยว่า คันพี่น้องเอิ้นพี่น้อง อั่น มาจั่งซี้ มา มาเยี่ยมมายามเจ้าภาพมาหามาเซ็นสัญญาจั่งซี้ก็สิได้มีหม้องรับรอง นะครับ หาไลฟ์สดศิลปินเพิ่นมาจั่งซี้ก็สิได้มีหม้องแต่งตัวแต่งหยังจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ศิลปินในซานเล้าบ่ว่าสิเป็น อ่า พี่เมมาหรือหลิวมา ผู้ใดมาที่มาแล้วก็มันอาจจะดึกอาจจะค่ำจั่งซี้ก็นอนนี่เลยจั่งซี้นะ เพราะว่าเรามันบ่มีหม้อง มันบ่มีหม้องนอน มันเป็นบ้านน้อยน้อยหนึ่งนะครับ บ่มีหม้องนอน ซื้อเต็นท์ซื้อหยังมาก็บ่แล้วคือเก่า นอกจากจะเป็นบ้านน็อกดาวน์มาเลยจั่งซี้นะพี่น้อง อือ ก็เลยว่า เอ้า ตัดสินใจนะครับ ลงทุนเพื่อให้คนที่เรารัก ให้กับคนที่รักเรา สนับสนุนเราสะดวกสบายมากขึ้นแค่นั้นครับ บ่ได้ต้องการหยังเลยนะครับ อันนี้คือเอามาไว้ให้นะครับ จุดประสงค์ที่เอามาไว้ให้เนาะนะครับ น็อกดาวน์ น็อกดาวน์ก็บ่ได้ บ่ได้หลังใหญ่เดะพี่น้อง แต่ว่ามันก็นอนได้เยอะนะครับ มันนอน นอนได้หลายคน อืม ข้างกันนี่ล่ะนะครับ นอนข้างกันนี่ล่ะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดต่อออกมาอีก ถ้าต่อออกมานี่มันใช้เวลาโดนนะครับ มันใช้เวลาโดน ผู้ใดมาก็สิมานอนกองกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาไว้หลบฝนนำลูก แม่นครับพี่น้อง ไปแขกไปไทมานู่นนี่นั่น ก็เอามาไว้ให้หลบฝนหลบ บัดนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งที่สิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็คือจะแอ้มโดมนะครับ ผมสิแอ้มโดมเบิดเลยนะครับ จะแอ้มโดม อืม แอ้มโดม แอ้มมันเป็นห้องเลยนะครับ ส่วนซานเล้าคาเฟเรายังบ่ทันได้ล้มเลิกความคิดเดะ ข้อยยังเฮ็ดอยู่เดะพี่น้องนะครับ แต่ตอนนี้นะครับบ่ทันได้ บ่ทันได้มีเวลามาเฮ็ดต่อ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งรูปแบบนะครับ คาเฟเราจะเป็นยังไง เป็นร้านนั่ง นั่งชิลนั่งหยังธรรมดาพี่น้อง ตรงนี้เนี่ย ตรงข้างหน้าทั้งหมดเนี่ย บูธจะทำเป็น อ่า เขาเอิ้นว่าเป็น เป็นประตูทางเข้า เป็นกำแพงกั้นไว้เลยนะครับ อืม อันนี้บ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ บ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวหาเงินก่อน เมื่อกี้แต่เฮ็ดอันนี้ไปหัวแต่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่งชิล เอ่อ ที่ร้องเพลง ร้องเพลงนั่งชิล อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เคาน์เตอร์บาร์นะครับ เคาน์เตอร์บาร์ก็บ่ทันได้ลงตัวดอกพี่น้อง เพราะว่าลำโพงนี่ก็บ่มีหม้องเก็บหม้องหยังอยู่ครับ เดี๋ยวสิเอาหาแนวมาเก็บนะครับ หาแนวมาเก็บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนโต๊ะ โต๊ะเราก็สิวางเป็นจุดนะครับนี่ก็มีอยู่แล้วแล้วก็สิวางข้างหน้านี่โต๊ะวางเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็จะเทหินไปอีกเทหินไปนู่นนู่นนู่น อันหม้องหน้าเสาพู้นนะครับหม้องหน้าเสาเทหินไปอีก เทหินไปลมแรงเบิ่งต้นไม้ล้มเบิดอันนี้เพิ่นต่อต่อไฟเรียบร้อยแล้วแล่นสายไฟใต้ดิน โต๊ะก็สิวางนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะกำลังสั่งโต๊ะมาวางมาวางเดี๋ยวเถียงนานี่เอาออกบ่งามนะครับเถียงนานี่เอาออก แล้วโต๊ะมาไว้มุมนี้อีกเอาไว้หม้องอั่น หม้อง อ่าอิหยังเกาะ หม้องสะพานข้ามอีกจักสองโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรูปแบบเปิดไฟขึ้นก็สิเห็น ไฟงามเดะยามกลางคืนเบิ่งลมแรงอิหยังมาพัดใส่ ครับ อันนี้หัวแต่ตัด อือ พ่อหัวแต่ตัดง่านี่ออกเฮ้ยกล้วยด่างเด้อ อันนี้กล้วยด่างเด้อ นี่นะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอั่นลูกสาวก่อนลูกสาว ลูกสาวใหม่ เดี๋ยวสิเฮ็ดคอกให้งามงามอยู่เดี๋ยวสิเอาอั่นหม้องนี้ล่ะมาเฮ็ดคอกมาเฮ็ดคอกให้ลูกสาวใหม่ มา พาพี่น้องมาเบิ่งหญ้ากำลังขึ้นหญ้ากำลังขึ้นอื้อ หญ้ากำลังเกิดหญ้ากำลังเกิด กำลังงาม เอ้ยลูกสาว ลูกสาว หยอกกันน้องยูนิคอร์นอันนี้น้องยูนิคอร์นน้องยูนิคอร์นน่ารักไหม อันนั้นน้อง น้องอ่าโอเมคอนนี่ตัวดำนี่น้องโอเมคอน ส่วนแม่อยู่นู่นแม่เราหลบฝนอยู่นู่นอืม แม่นาง นี่แม่นางอยู่อยู่ข้างในพู้น ก็หยอกกันลาดปูนให้แล้วเดะ พู้นเดะนี่ ลงทุนลาดปูนลาดหยังพู้นเดะ กินว่าซั้นกินหมดมื้อ พ่อ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาให้เอาเกษตรมาให้ แต่ละมื้อ เหลือโดมนี่ล่ะเราสิแอ้มโดม นะครับแอ้มโดม แอ้มไว้เป็นเป็นอันนี้เลยฝนตกก็ได้ กำลังเก็บฉากกำลังเก็บฉาก เก็บฉากเข้ามาไว้อยู่นะครับอืม คนใช้กำลังเก็บฉากอืม คนใช้กำลังเก็บฉากอยู่ หน้าแหลมคือเจ้าของแท้ <laughs> หน้าจิริตบ่ล่ะ หน้าจิริตบ่ใครสั่งอะไรอะ เธอสั่งบ่นี่ สั่งอะไร
เนี่ยร้อยนึง
อุ๊ยอยากกินอยากกินนั่น
เคฟ
อุ๊ยเออเออเออ
อันนี้เคฟสั่งแล้วสองคนแล้ว จะได้เฮ็ดหยังอยู่ข้ามเรียนอีกก็ไว้ที่ละรถ
บ่ สิว่าแน่นอนจั่งใดอะ โซฟามาแล้วพี่น้องโซฟามาแล้ว โซฟาก็ อย่างดีผู้ใดนอนได้เดะนี่ นอนได้ไหม ไหนมันพับยังไงอะ
แค่นั้นแหละ
แค่นี้เหรอ
ฝั่งนี้ไง
อันนี้เด้
ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันเลย
เออมันก็นอนได้อยู่ นอนได้อยู่พี่น้อง เออ น่ะ ทำไมไม่บอก เป๊ะเลยครับนี่เห็นบ่ นอนได้พอดีพี่น้อง โตเกียวบ่มีบ่ ไม่สั่งโตเกียวอะ อยากกินโตเกียว
เคฟที่ไหนไม่ได้กินนานแล้ว ฮะ อะไร
สักวันแม่สิไปเยี่ยมได้บ่ครับ มาครับผม มาเลย เฮ็ดให้มาเยี่ยมเดะนี่ เฮ็ดให้มานอนมาอยู่ ผู้ใดโทรมาน้อ เฮ็ดให้มานอนมาอยู่เดะพี่น้องนี่เบิ่ง อืม เฮ็ดให้มานอนมาอยู่ มาแล้วก็มาเยี่ยมกันถามไถ่กันพี่น้องครับ อืม ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผ้าม่านมาติดนะครับ แล้วก็ติดแอร์นะครับ เลิศ โซฟาจักบาท จักบาท แพงอยู่พี่น้อง หลายบาทอยู่ พตก.เพิ่นไปซื้อข้อยบ่รู้จักนำดอก ไฟดับ แล้วก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าไฟจะมา มากินเครป ขอบคุณพี่น้องเด้อ บ่ทันขอบคุณพี่น้องอยู่สำหรับงานมื้อคืน มื้อวานนี้ เป็น เป็นบุญม่วนม่วนซื่อซื่อพี่น้อง บ่ได้แบบ บ่ได้ตั้งหลัก บ่ได้แบบให้พี่น้องแบบ คือเอาเราเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง โดนโดนเที่ยได้เฮ็ดบุญนำกัน
บุญจับจูด
เป็นบุญประเพณี ปีก่อนบุ๊กก็เฮ็ดเดะ คันคน คนผู้ใดที่ติดตามบุ๊กมาแต่โดน ปีก่อนบุ๊กก็เคยเฮ็ดแล้วนะครับ อืม บุ๊กก็เคยทำแล้วนะครับ งานวันเกิดจัดอยู่เรือนครับ จัดอยู่ซานเล้านะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนา จัดอยู่ซานเล้าครับ ผู้ใดอยากมาร่วมอวยพรให้บักหล้าก็มาเด้อ บักหล้าพู้นเดะ ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมทำบุญ เดี๋ยวสิมีบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งก็คือบุญผะเหวดบ้านอ้น นี่ล่ะ บ้านอ้นนี่ล่ะ วันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดตั้งต้นคือเก่านะครับ แต่เนี่ยอันนี้สิเป็นทางการแหน่จักหน่อยเนาะ
นี่เป็นส่วน
เป็นส่วนตัวเลย
กองของของเฮากองของเฮา
นะครับ อืม ของ ของเจ้าของเลยนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ ศาลเล้าบันเทิงศิลป์ครับ ที่แรกเพิ่นสิเอาไปงานเนาะ ศาลเล้า
ติด
บ่ว่าง พากันติดหมด
ทีมงานบ่ว่าง
อืม ทีมงานบ่ว่าง อายุหลายอย่าง พี่รัตดา สวัสดีพี่รัตดานะครับ เดี๋ยวไปหาหรอกพี่นิ พี่นิ ธนิดา
ปีแล้วฉันก็จะไป
ได้กลองยาวยังครับว่าซั่น
ซื้อหมู จะซื้อหมูหันให้สามตัวนะ
อืมอันพี่นี้ขอบคุณพี่นี้สำหรับหมูหันนะครับ
พี่นี้อ่ะ
ให้มันเกิด น้องว่าได้กลองยาวไป
ใคร
ลูกไอ้กลองยาวนี่ไหมอยู่ในสี่ร้อยเอ็ด
อ๋อยังบ่ได้กันสิมาซอยกับมา
อืม อืมคันมาซอยกับมาเด้อล่ะอืม
ให้ค่าน้ำมันอยู่ดอก
ค่าน้ำมันก็ร้อยเอ็ด
สามสี่ร้อย
จะจุร้อยเอ็ดบ่ไกลดอก อืม
หึ
มื้อนี้ลูกสาวใหญ่ไปหาบ่อะไร
ไปนั่นหลุด ไปหลุด
บ่ได้มาครับ เพิ่นว่าแต่ออกจากศูนย์ตั่ว อืม เขาสิเว้าอยู่มื้อแลงนี่เขาสิเว้าอยู่นะครับ อืม บางคนน่ะ สงสัยหลายหลายอย่างนะครับ ในศิลปินของทีมงานซานเล้า แล้วผมสิเว้าอยู่ หรือพี่น้องสงสัยหยังพี่น้องก็ถามมา อืมข้อยก็จักสิเว้าจั่งใดข้อยจักสิเปิดจั่งใดนะครับ หิว คิดฮอดหลายเด้อล่ะ กลับไปเที่ยวหาเด้มาเด้อครับถ้ามีโอกาสมาเด้อ วันที่ยี่สิบเจ็ดไม่แน่อาจจะเปิดร้านเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดอาจจะเปิดใส่ร้านเลย วันเกิดนำแล้วก็ เปิดคาเฟนำ ลมแรง ฝนบ่ อืม ฝนบ่ทันได้มา แต่ว่ามีแต่ลม ลมแรงคัก แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือไฟดับ มีข้าวปุ้นบ่ล่ะ มีครับ มื้อนั้นข้อยสิเฮ็ดข้าวปุ้นหม้อ ใหญ่ใหญ่เลย เฮ็ดไว้น่ะ สิบสองเด้อพี่น้อง นะครับ อืม วันที่สิบสอง ก็เลยอยาก อยากก็ไปซื้อมากินเด้ แซ่บ น้องใหม่ว่าแม่นสีม่วงบ่แม่นครับ นั่นคือน้อง น้องที่บูธประกาศ เอิ้นน้องว่าบิลลี่อะ น้องบิลลี่นะครับ เมือง เพิ่นตั้งใจมาหา นะครับ เพิ่นเคยทำงานเบื้องหลัง คือน้องคนนั้นคือคือคนที่
เฮ้ยรถผลได้เฮ้ยน้องรถไหนในแม่รถคันนี้ไหม
คือน้องคนนั้นนะครับ น้องมิลลี่เนี่ยก็คือน้องที่นะครับ เดี๋ยวเข้าไป โอ๊ย มัน มัน มันบ่มีไฟคือเก่า คือน้องคนที่จะเอามาอยู่ด้วยนะครับ เป็นงานเบื้องหลังได้นำ เพราะก็ให้มาช่วย เพราะผู้ ผู้จัดการเนี่ยมาช่วย ช่วยบุญนี่ล่ะ อืม ช่วยใน ในการ ใน ในเบื้องหลัง เช่น ขึ้นฉาก ยกฉาก เก็บของ เช็กชุด เช็กนั่นเช็กนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คืออยากหาคนช่วย เพราะว่าบูธเมื่อยพี่น้อง เราเมื่อย คือจั่งเราออกไปนะครับ เราออกไปงาน ออกไปงาน เมื่อย เฮ็ดเองทุกอย่างหมดนะครับ อืม ก็เลยว่าอยากหาผู้ช่วย ก็เลยได้น้องมานั่นล่ะครับ ได้น้องมา น้องเพิ่งมาหามื้อ มื้อ มื้อนั้นล่ะ ที่พี่น้องเห็นก็เลยเอาให้ขึ้นร้องเพลง เพิ่นก็ร้องเพลงสไตล์วาไรตีได้ก็เลยเอาขึ้นให้ร้อง ให้ร้อง อา เดี๋ยวสิฝากพี่น้องเป็นทางการอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเบิ่ง เบิ่งกันไปก่อนนะครับ อืม เบิ่งกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ยังบ่รู้ว่า น้องเพิ่นสิอยู่นำเราได้บ่ อืม เพราะว่าซานเล้าของเรามันอยู่เป็นครอบครัวนะครับ อยู่กันเป็นครอบครัว บ่มีผู้ใดน้อย บ่มีผู้ใดใหญ่ อืม บ่มีผู้ใดดัง บ่มีผู้ใด ผู้นี้ดีกว่าผู้นี้ ผู้นี้อันนี้กว่าผู้นี้ บ่ บ่มีครับ เพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัว ไปมาหาสู่ มีหยังกินกิน บ่มีก็บ่ต้องกิน บ่ได้กินจักคน มีก็แบ่งกันกิน อันนี้คือระบบ ระบบการทำงานซานเล้าจะเป็นระบบครอบครัวนะครับ เป็นระบบครอบครัวนะครับ คนไหนที่อยู่ได้ ยอมรับในจุดนี้ของเราได้ จังนะครับ ก็อยู่นำกันนะครับ คืออยู่กันเป็นครอบครัวอีหลีครับ อยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆนะครับ มีหยังเว้าสู่กันฟังหมด แก้ปัญหาช่วยกันนะครับ แม่คิดว่าเป็นอาโน่ อาโน่คือเพื่อนบูธนะครับ อาโน่คือหมู่บูธ มาแล้ว ไฟมาแล้ว อาโน่เป็นหมู่บูธนะครับ โน่เรียนอยู่วิไลศิลป์กาฬสินธุ์ บูธเรียนอยู่วิไลศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ รู้จักกันนะครับ อืม พี่โน่ โน่เลาก็ดูแลพี่เมย์เนาะ อืม มันก็เป็น ผจก.พี่เมย์ อืม โน่ประสานให้ทุกอย่าง แต่กี้นะครับ การเฮ็ดดนตรี การนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างประสานทุกอย่างเลยนะครับผม ประสานทุกอย่างเลยนะครับ บ่ต้องรู้ว่านางร้องเพลงได้ อืม บ่ต้องรู้ว่านางร้องเพลงได้ก็เลย เออ เอา นางร้องเพลงได้ก็ร้อง ขึ้นร้องเพลงช่วยกัน อืม ช่วยกันนะครับ ลมแรงแท้ ฝนตกยังครับ ยังบ่ตกครับฝน แต่ว่ารินๆปรอยๆมา เริ่มมาแล้ว อยากนำเด้อ วันนี้แสดงไหนวันนี้พักครับ อันนี้เราพักนะครับ เดี๋ยวขอไปวางข้างในดีกว่า ลมแรง อืม เขามาบอกข้างใน คือบอกหลายๆอย่างอยู่ ลางคนนะครับบ่ทันได้เข้าใจหรือสงสัยหลายๆอย่าง ผม ผมเดี๋ยวบุญสิเว้าให้ฟังทุกๆเรื่องล่ะ ที่พี่น้องคาใจพี่น้องสงสัยนะครับ ที่พี่น้องคาใจพี่น้องสงสัยพี่น้องก็ถามมาได้เลยนะครับ เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้พี่น้องถามมานะครับ เดี๋ยวผมติดตอบให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่าง มันยังมีเรื่องที่ยังบ่ทันได้เข้าใจกันหลายอย่าง พอเจ้ากออยู่บ้านไหนบ่ อืม เอาเว้าสู่พี่น้องฟัง ชุดม่วง วันที่ห้ามาแต่ใส่น้องนะครับ เป็นน้องที่บูธรับเข้ามา ที่พี่น้องจำได้บ่ที่ข้าบูธประกาศ รับ อ่า สมัครนะครับ นักร้องพอไส้ที่สามารถทำงานเบื้องหลังได้ด้วย และก็ร้องเพลงได้ด้วยนะครับ ใจหลักก็คืออยากมาคืออยากให้มาร่วมงานนำหาผู้ซอยนะครับ ค่อยเป็นตีนเป็นมือซอยแค่นั้นนะครับ อืม เรื่องร้องเพลงร้องหยังกะ ถือว่าให้มาฝึกประสบการณ์นะครับ ให้มาฝึกประสบการณ์สำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากอยู่ในจุดของศิลปินนะครับ อืม ให้มาฝึกประสบการณ์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ อืม หมู่เจ้าอยากถามหยังบ่ถามมาเด้อนะครับถามมาเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประเด็น กินอ้างไปนำ เว้าสู่พี่น้องฟังพร้อมอืม เน็ตบ่ดี อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องอืม
มาไปสิแม่กับแม่
ขอบคุณพี่น้องที่ ฮักที่แพงนะครับ ซานเหล่าเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ฮักที่แพงซานเหล่า นะครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงเราสิมาเว้ากันอีกเนาะ อืม บ่ทันอยากถาม <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวเรามาเว้ากันอีก นะครับ อาจสิมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่
เอ็มจี
อืม โอเคครับ แล้วขออนุญาต ขออนุญาตขอตัวกันเด้อ นะครับ